ข้อสองเขาบอกว่าลำดับในแต่ละข้อเนี้ยเป็น con หรือว่าเป็น di ถ้าเป็น con เนี่ยจงหาลิมิตให้ด้วยอ๋อ โอเค อันนี้ข้อหนึ่งก็เป็น di ใช่ป่ะชัดเจน ข้อสองล่ะ ข้อสองล่ะ ข้อสองเป็น con ถูกไหมจริงๆคือให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงสมการนี้นะ แล้วก็ลู่เข้าเลขหนึ่งถูกป่ะ
ตัวหน้าไม่เกี่ยว
ใช่ ตัวหน้าคือเอาไว้ดู pattern ใช่ไหมแต่หลักๆคือถ้าเราดูตรงนี้ออกก็จบตัวนี้ลู่เข้าเลขหนึ่งนะฮะ convergent แล้วก็เลขหนึ่ง ข้อสามล่ะ อ่าข้อสาม con หรือ di ข้อสามเป็นกรณีที่เราเพิ่งเรียนไปตรงข้อสังเกตอะ ข้อสามเป็น di เพราะว่าเป็นลำดับแบบลบสลับบวกมันจะเป็น con กรณีเดียวเลยคือกรณีที่ลู่เข้าเลขอะไรครับ ศูนย์ใช่ไหม วันนั้นข้อสามเป็น di นี่มันลู่เข้าเลขแปดใช่ป่ะบวกแปดลบแปดบวกแปดลบแปดอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็น con เป็น di divergent นะ ข้อสี่ล่ะข้อสี่ล่ะ ดูตรงนี้
ลดลงไป
แต่ลบไปเรื่อยๆไม่มีขีดใช่ไหมเป็น divergent นะครับ
ใช่
divergent ข้อห้าล่ะ จริงๆไอ้พวกค่าตรีโกณมิติเนี่ยมันจะต้องเรียนบางอย่างเพิ่มอีกหน่อยถึงจะคิดได้นะฮะ ข้อห้าคือ n บวกหนึ่งพายอืม ข้อสอง สองพาย ข้อสามพายข้อสี่พาย อันเนี้ย ต้องคู่กับวงกลมหนึ่งหน่วยเดี๋ยววาดให้ดูหน่อยหนึ่ง สองพาย คือตรงนี้ ค่าคอสคือเลขหนึ่ง นะครับ สามพาย สามพายคือตรงนี้ ค่าคอสคือลบหนึ่ง สี่พายคือตรงนี้ค่าคอสคือเลขหนึ่งงั้นมันก็ไปเรื่อยอ่ะหนึ่งสลับลบหนึ่งหนึ่งสลับลบหนึ่งอ่ะ ถูกไหมถูกไหม con หรือ di
ได้
di นะฮะเพราะว่าถ้าประเภทสลับกันจะเป็น con กรณีเดียวคือกรณีที่ลู่เข้าเลขศูนย์นะครับ
เป็นเลขศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ di ข้อหกล่ะ เอ่อ อะไรของเขาเนี่ย <laughs> อือฮึ
อืม
ข้อหกมันตรงกับข้อข้างบนข้อนึงอ่ะใช่ป่ะ ข้อหกมันตรงกับข้อข้างบนข้อนึง ข้อเมื่อกี้ที่เราข้ามไปอ่ะนี่นี่นี่ข้ออะไรวะ ยี่สิบสักอย่าง ข้อนี้ป่ะ
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่ตรงแต่คล้ายแค่คล้าย
อือฮึ
แค่คล้ายอ่ะกลับมาดูข้อหกใหม่ คล้ายไม่ตรงคล้ายเฉย อ่ะข้อหกคอหรือใด ข้อหกอาจจะต้องคิดเพิ่มหน่อยนึงครับ พี่คิดว่า เอา root n เนี่ย หารหารตลอดบนล่าง ข้างบนจะได้หนึ่ง ข้างล่างก็น่าจะได้ root n บวกหนึ่งส่วน root n เราก็บวกด้วย หนึ่ง อืม อย่างนี้ แล้วไงต่อ ช่วยไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะไม่ได้ช่วย อืมฮึ หนึ่งส่วนสองไหมเนี่ย ใช่ไหม แล้วเราก็ใช้สูตรลิมิตป่ะ ลิมิต นะฮะ หนึ่งส่วน a ก็เท่ากับลิมิต แจกได้อะ หนึ่งส่วนลิมิต a อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ใช้สูตรอีกรอบหนึ่งคือ ลิมิต เอ่อ b บวกหนึ่ง ก็เท่ากับลิมิต b บวกหนึ่งบวกลิมิตของหนึ่ง นะฮะ ด้วยสองสูตรเนี้ย เราก็มาแทนที่นี่ เพราะนั้นเราก็เลยจะได้ ไอ้ลิมิตก้อนนี้เท่ากับหนึ่งส่วน ลิมิต ของก้อนนั้นน่ะซึ่งลิมิตก้อนนั้นก็คือ n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย root n เนี่ย เราก็บวกหนึ่ง มันเท่ากับหนึ่งอ่ะมันก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเอง โอเคไหมงงไหมเนี่ย หนึ่งส่วนสองฮะข้อเนี้ย
อืม
อืม อ๋อถ้าอย่างนี้คิดอย่างนี้ได้คิดว่าข้อข้างบนอาจจะใช้วิธีนี้ออกในบางข้อด้วยอืม คือค่อยๆแจก เลาะเข้าไปในลิมิต นะฮะ อ่ะจดจดไว้ก่อน